ค่ะหลังจากที่ ลดน้ำหนักไปได้4วันแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่5ของการ ลดน้ำหนักนะคะ ก็รู้สึกว่า ตัวเบาลงนิดหน่อยอะแต่มันแค่นิดเดียวนะ มันแทบแบบ ยังไม่รู้สึกอะไรเลย เดี๋ยววันนี้จะลองเดินไปชั่งดูนะคะ ว่าน้ำหนักกี่กิโลนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
มันก็คือตอนนั้นเรา 70.5 ใช่ปะอันนี้เหลือ 70.2 งงมาก
คือสรุปแล้วมันก็ยังไม่ลดเท่าไหร่อ่ะก็ แต่ว่าคือมันก็จะให้เห็นผลภายในอาทิตย์เดียวก็เป็นไปไม่ได้ใช่ปะ เดี๋ยวก็ คงแบบ ลองลดกันต่อไปอะค่ะ ก็จะงดแป้งงดน้ำตาลงดของหวานงดแบบ น้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็แบบกินปกตินะ แต่แค่แบบ ไม่กินแป้งน้ำตาลอะไรพวกเนี้ยค่ะ เดี๋ยวลองดูกันต่อไปค่ะ ค่ะ มื้อนี้นะคะ เราก็จะทานหมูยอลวกจิ้มนะคะ จิ้มน้ำพริกอันนี้นะคะ แล้วก็ เป็นต้มยำ กุ้งนะคะ ใส่ปลาแซลมอนนะจ๊ะ น้องนุ่นทำให้เมื่อเช้านะคะ แล้วก็น่าจะต่อด้วย สับปะรดนะคะ วันนี้เราจะมาไดเอทกันตรงนี้นะคะ
เพิ่ม2 ขีด
เวลากินขึ้นทีละ3โล เวลาลดได้ทีละขีดนะคะ น้ำจิ้มอร่อยพี่นุ่น
ใช่ไหม
ต้องแบบนี้เซ่ ลูกน้องเดี๋ยวนี้พัฒนาเว้ย ฝีมือกุ๊กภัตตาคารอายเลยนั่นเนี่ย ลูกพี่ถึงได้อ้วนอย่างเงี้ย ซดน้ำร้อนๆก็โอเคเลยค่ะ โล่งๆ เบาๆ เออต้มใส่ปลาแซลมอนโอเคแล้วเนี่ยนุ่น
จริง
อืม
มันเปรี้ยวๆดีนะ
อืม ของข้าวพอ ผลไม้สักนิด ผลไม้สักนิดหน่อย สับปะรด ผลไม้ลดความอ้วนโดยตรง มาพวกนี้ โอเคค่ะทุกคน วันนี้ ความคืบหน้าก็เท่ากับว่าลดไปแค่3 ขีดเองนะคะ จาก 70.5 เหลือ 70.2 5 วัน ก็ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยละกันนะคะ เราจะพร้อมไปด้วยกัน
มื้อเย็นของวันนี้นะคะก็จะเป็นข้าวยำนะคะ ข้าวยำที่พี่พัดสั่งซื้อมาให้นะคะ นี่เลยยังไม่ได้กินเลย ข้าวยำสมุนไพร โอ้สมุนไพรเยอะมาก มีไข่ต้มด้วยนะคะ เป็นข้าวเหมือนแบบข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะวันนี้ ในนี้โอ้มีตะไคร้มีแบบถั่วฝักยาว มีแตงกวา มีแบบว่ากะหล่ำม่วง กะหล่ำเขียว กะหล่ำขาว คือแบบสมุนไพรครบเลยค่ะ ไม่รู้หรอกว่าอันนี้มันไม่อ้วนหรอ แต่ว่า มันก็มีข้าวนะ แล้วมันก็น้ำมันก็หวานๆด้วยอะพี่พัด ไม่แน่ใจ แต่ว่าเดี๋ยว จะกินไม่เยอะนะคะ จะกินประมาณ เพราะว่านี่แบ่งข้าวไปไว้ครึ่งหนึ่งละ แต่นี่ใบอะไรไม่รู้ว่าน่าจะใบชะพูแน่เลยอ่ะ มันมีกลิ่นแบบ มันเป็นกลิ่นอ่ะ มื้อนี้ก็น่าจะจบจากอันนี้ค่ะทุกคน ก็ขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ วันนี้ส่งแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย